ณริมเขื่อน หน้าศาล
7 ถึง 11 กุมภา
เอาวันนี้วันสุดท้าย <laughs> มาแบบงงๆ
สวัสดีครับ วันนี้พามาเดินตลาดมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร ผมก็มาเริ่มต้นที่สถานีรถไฟ มหาชัยก่อนนะครับ และเดี๋ยวพาไปเดิน สถานที่ต่างๆกัน ตามกันมานะครับ ตลาดมหาชัยมีอาหารแห้งเยอะมากเลยอ่ะ หมึกหอยปลากลิ่นทะเลทั้งนั้นเลยอ่ะแต่ หมึกกระตอยไข่ ปลาวงจืด มีเรื่องเลย ตอนเช้าน่าจะคึกคักนะครับเนี่ยตลาดเนี่ย ดู อาหารทะเลถ้าเราอยากได้ที่เป็นอาหารแห้งอ่ะเราก็มาแถวนี้ก็ได้ นี่ไงกุ้งแห้ง เมื่อกี้ผมเดินเห็นมี ลอดช่องวัดเจดอ่ะเยอะจังเลย ปลาหวาน เจอ อะไรเจอหมึกเหรอ
อืมซื้อหมึกไปย่างกิน
ขากลับดิเดี๋ยวเราต้องมาจอด ปลาหวานนี่กินไหม
ไม่กิน ก็ซื้อปลาหมึกไปย่าง
ไปเผากิน
ปลาหมึกแบบเนี้ย 150
กินหาเรื่องเคี้ยวให้ฟันหัก นี่ไงลอดช่องวัดเจดเยอะมากเลยครับแถวเนี้ย วัดเจดอยู่แถวนี้เหรอ สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยคืออันนี้ โอ้ยเห็นแล้วขนลุกอ่ะแต่ก็ถ่ายหน่อยก็แล้วกันไม่เอา โหดูดิ ขนลุก โหเพียบเลยอ่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ชอบ
มาใหม่สดๆกันเลยนะคะ
คนเลยกลัวปู หมึกตัวใหญ่ๆงั้นเลยอ่ะ จะเริ่ม นี่ ปลากระพงขาว หอยเชลล์ มีอะไรกุ้งขาว จอแพ็ค ปลากระเบนย่าง ถนน คนเดินสวนสาธารณะ60 พรรษาเดินจากตลาดมาก็ทะลุที่ศาลหลักเมืองได้นะครับ บริเวณก็จะเป็นเยี่ยงนี้ด้านหน้าก็มีงาน ตรุษจีนอยู่ตรงริมแม่น้ำท่าจีน นี่ เดี๋ยวเรามาสักการะศาลหลักเมืองสมุทรสาครกันก่อนนะครับ เรามาสักการะศาลเจ้าหลักเมือง ด้านหน้าก็จะมีศาลเจ้าจีนนะ เดี๋ยวหาชุดบูชา ธูปซองแดงหนึ่งชุดถามพี่เจ้าหน้าที่เขาก็แล้วกัน ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ถ้าเกิดจะไหว้ธรรมดาเลยอะค่ะ
ครับ
ใช้เซตนี้ได้เลยปักกระถางกลางกระถางเดียวได้เลยนะคะแต่ถ้าจะไหว้ครบทุกจุดเนี่ยแนะนำให้เป็นธูปซองแดงด้านนู้นค่ะ
ครับ อ๋อเราไว้ทำ
กระถางกลางกระถางกลางอย่างเดียว
กระถางกลางโอเคครับ
อันนี้พี่ก็แล้วแต่ทำบุญเลย
ได้ครับ เราก็เป็นชุดกระถางกลางนะครับแต่ถ้าจะเต็ม ชุดต้องฝั่งนู้นนะครับนี่
พวงมาลัยพวงเท่าไหร่ แล้วแต่ทำบุญเลยค่ะ
ฝั่งกระถางกลาง
ช่อดอกไม้เหรอ
ไหนกระถางกลาง
นี่ไง
อ๋อโอเค เจ้าหลักเมือง เสร็จแล้วนะเราไหว้เสร็จแล้วเราก็เอา ดอกไม้วางตรงนี้เหรอ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง องค์นี้นะครับ บ่อน้ำมนต์เจ้าพ่อวิธีการก็เขาจะมี เหมือนกับไม้พรมน้ำมนต์นะครับแล้วก็มาพรมน้ำมนต์ เนี่ยสะบัดขอนี้ด้วยนะครับเฮ้ยหนาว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 สั่น เจอน้ำมนต์แล้วสั่น ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ ของตรงข้าง ที่ทำการศาลาว่าการอำเภอครับ แล้วก็ตรงวัดโชติการาม แต่อาจจะจอดยากหน่อย ตรงนี้ต้องมาวนๆหาเอาผมก็เลยไปจอดในที่จุด เสียค่าบริการ20 บาท ผมว่าสะดวก และง่ายกว่าเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปที่วัดตรงนู้นกัน กำแพงเมืองโบราณของจังหวัดสมุทรสาคร เนี่ยครับ แต่กำแพงเตี้ยหมดแล้ว ไม่คิดว่าจะอยู่ริมน้ำแต่ก็มีกำแพงเมืองด้วย ดูดิมีต้นไม้ใหญ่เกาะเขา
ดอกไม้ธูปเทียนทิพยมาลาบุปผามาลัยตอนนี้ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์ จากคณะ ของวัด
ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะ
วิสุทธาราม
ทางเดินเท้าเป็น ยาง มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดป้อมวิเชียรโชติการาม นี่ของกินเพียบเลย ไก่ย่างนี่น่ากินจังเลยอ่ะ จากด้วย ที่วัดเขามีงาน ปรุง
หอยทอดไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวท้องเสีย เบเกอรี่
ไก่ย่างทีละพัน
ไก่ย่างทีละพัน หอบแล้วเนี่ยนึกว่ามาเดินงานเกษตรแฟร์อีกรอบนะเนี่ย ทางเข้าวัด เข้าทางนี้ก็ได้ครับ นู่นตัวงานจะมียาวถึงนู่นนะแต่เดี๋ยวเราเข้ามาที่วัดทางนี้ก่อน
10 ถึง 18
วัดป้อมโชติการาม งานปิดทองฝังลูกนิมิต 10 ถึง 18 กุมภา
รวย6 ล้าน ถึงก็จะทำให้เจ็บร้อยหนึ่งแล้วแต่เพราะเราไม่ได้มา อนุโมทนาให้เขาเราซื้อได้เลยไม่ได้ไว้ที่ทางนะรู้สัก100แต่เขาทำให้100เราได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งเขาฝากเขามา
ภายในวัดป้อมโชติการามก็จะมีการออกร้าน ค้า อย่างนี้เลยครับ มีทั้งเสื้อผ้าของกิน เมื่อกี้ก็กินหอยทอดมาแล้ว กรอบมากเลยแป้ง นี่อะไรเนี่ยนี่ทอดมันปลาก็ได้ลูกชิ้นปลาอยาก น่ากินอยู่นะอันเนี้ย
แหนมหมูแหนมปลา
น่าสนใจเดี๋ยวกลับมา โอ้ตรงนี้ก็น่ากินอ่ะถ้าเกิดมีโต๊ะให้นั่งนะสบายเลยอ่ะ
น้ำจิ้มราดหรือราด
ลาดไปเลย
เห็นสิเมื่อกี้ค่ะ
อันนี้แม่น้ำท่าจีน ไหลมาจาก โน่นนะ แควน้อยแควใหญ่นะครับ แม่น้ำท่าจีน ไหลลงสู่อ่าวไทย ฝั่งนู้นเป็นบ้านแหลม ฝั่งนี้เป็นมหาชัย ซ้ายมือนั่นก็เป็น คลองมหาชัยมั้ง แล้วก็มีเรือข้ามฟาก อยู่วัด หลวงพ่อ วัดโกกกาก มีอาคาร ห้อมโบสถ์เก่าอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปที่โบสถ์ฝั่งนู้นกันครับ ที่นี่มาสามารถจอดรถได้รอบวัดเลยนะครับซ้ายขวาเขาไม่ได้บีบแต่เรานะเขาบีบให้กับ หลวงพ่อสวมแว่นดำในโบสถ์ ไม่ต้องตกใจว่าเขาบีบให้เรา <laughs> หลวงพ่อปู่อยู่ในนี้นะครับ พื้นเดิมเนี่ยเตี้ยค่อนข้าง เตี้ยแล้วก็น้ำท่วมถึงก็เลยต้องยกพื้นรอบๆขึ้นมา
ขอเชิญเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคน นะครับที่เดินทางกันมานะครับวันนี้ก็ อากาศก็เย็นสบายนะไม่ร้อนฝนก็ไม่ตกนะอากาศดี
งานนมัสการปิดทองหลวงพ่อปู่วัดโกกาก
เรามาที่ ทำบุญทำกุศลกัน นะครับวันนี้เรื่องเลย
11ถึง 19 มกราอ๋อผ่านมาเรียบร้อยแล้ว
อาจจะแม่แม่ แม่แม่ใครจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนศาลาคนดำรงพอสมมุติตั้ง20 บาท นะ แล้วก็ท่านก็จะมา เป็นเจ้าภาพช่อฟ้าตั้ง20เป็นปิดทองลูกนิมิตสัก20ตามแต่ศรัทธานะไม่ต้องทำมาก นะเรามีมากทำมากเรามีน้อยทำน้อยทำบ่อยๆเดี๋ยวมากบุญกุศลทำไว้ นะครับบุญกุศลนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
มา ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนตรงจุดนี้ได้นะ
นะ ใครได้ทำคนใครได้ทำคนนั้นก็ได้
เอาชุดเดียว
ก็นี่ไงก็เลยเอา
นะใครไม่ทำคนนั้นก็ไม่ได้
ได้เหรอใส่เลยโอเคครับ
นะครับบุญกุศลนั้นยิ่งทำก็ยิ่งได้
นี่แหละครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็
เรายิ่งบริจาคยิ่งให้เราก็ยิ่งมี
ไปที่ตรงหลวงพ่อวัดโกกากตรงนู้นกัน
นะเขาบอกว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี
อ่ะนั่งไหว้พระตรงนี้ก่อนก็ได้
นะครับ เชิญนะ
ตัวเองเนี่ยนั่งไหว้พระตรงนี้แหละ
บุญกุศลร่วมกันไว้
ฮะ
เพราะอะไรต่างๆที่ไม่แน่นอน
นี่นั่งไหว้พระตรงนี้กัน
นะชีวิตคนเราไม่แน่นอน
ไม่จุดธูปกันหรอ
เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนนะ เดี๋ยวก็วันเดี๋ยว
หลังจากที่บูชาหลวงพ่อปู่ วัดกกกากแล้วก็เนี่ยครับ ทำบุญตาม ศรัทธานะครับ
ปิดทอง
มาปิดทองหลวงปู่ด้านในกัน เข้าทาง หนึ่งแล้วก็ออกทางหนึ่ง เป็นพื้นไล่ระดับทำมาอย่างดีเลยครับบอกว่าเมื่อก่อนเคยน้ำท่วมถึงข้างในเนี้ยครับ หลวงปู่ สวมแว่นดา มาไหว้หลวงพ่อ กรมหลวงชุมพรเสด็จเตี่ย ตรง วัด ศรีสุธาราม ริมฝั่งแม่น้ำ ปากน้ำบางปะกงเอ้ยไม่ใช่บางปะกงปากน้ำท่าจีน นี่ ในวัดเขาก็มีงาน ขายของ งานวัดอีกครับเนี่ย เดินมาไหว้องค์เสด็จเตี่ย ก็ขึ้นด้านนี้ ด้านข้างขึ้นได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ตรงนี้เป็นปากอ่าวแม่น้ำท่าจีน ตรงฝั่งอ่าวไทยครับ มีเรือขนสินค้าเรือน้ำมัน เรือกำลังออกจาก แม่น้ำท่าจีน กำลังเดินไป สะพานแดง จุดชมปลาโลมาที่สมุทรสาคร ใกล้ๆกับบางขุนเทียนน่ะ ถ้าเราเข้ามาแล้วเราเห็นรถต่อแถวยาวนี้นะเราหาที่จอดรถ ก่อนได้เลยฝากคันละ20 บาทด้านหน้า แล้วก็เดินมานิดเดียวเองไม่ได้เดินมามาก
ทอดข้าวเหนียวไหมคะดูก่อนไหมคะ
เพราะว่าเราเข้ามาข้างในเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราจะได้จอดรถไหมดูคิวต่อแถวนู่นนะ ลานจอดด้านในเนี่ยจะมี จุดตรงนี้ แล้วก็จุดตรงนู้นอีก แต่อาจจะต้องวนหน่อยนะครับถ้ามาวันธรรมดาไอ้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เพราะว่ารถเยอะมากแล้วคนก็เยอะมาก ผมยอมเดินนิดนึง
แดดเดียวมีนะจ๊ะ
ของฝากเยอะมากเลยอาหารทะเลล้วนๆเลย
ถามได้ดูได้จ้ากุเลาไหมคะ
กุ้งแชบ๊วย
กุเลาจ้า
มี ร้านอาหาร ห้องน้ำบริการ ลานจอด ส่วนใหญ่ก็คันละ20 บาทหาจุดจอดเอา ริมเลอาหารนกนางนวล เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน ทางนี้ละมั้ง ของกินเยอะมากเลยไปที่ไหนก็มีแต่ของกิน นี่ครับ ทางขึ้นจุดสะพานแดง สะพานแดง ทางขึ้น สะพานแดงมีให้อาหารนกเยอะมากเลย
นกไหมครับ3 แก้ว 50จ้ะ
เนี่ย3 แก้ว 50มีตลอดทางเลยครับ นกนางนวล ตอนเย็น คนเยอะมาก โห ดูสิ เนี่ยครับบนสะพานแดง เชื่อมต่อยาวมากเลยอ่ะ ผู้คนก็ ล้นหลามนกก็มากมาย เสียงเหมือนเป็ดเลยนะนกอะไรวะนะ นี่ครับเห็นไหมครับมีคนมาให้อาหารแล้วก็โฉบนะก็โฉบนู่นก็โฉบเฉยมากเลย แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ บางปูตัวใหญ่กว่า ถ้าหิวก็มากินอาหารได้นี่มีร้านอาหารทะเลอยู่ข้างๆ
บินได้ว่ายน้ำได้
ลอยนกลอยน้ำได้ทุกตัว แบบเดียวกับวิวนกเลยครับเห็นไหม สะพานแดงข้างหลังอันยาวไกล แค่นี้แหละ นี่เดินไปทางสะพานแดง ตรงโน้นฝั่งกันโน้นเป็น ศาลเจ้ามัจฉานุ ศาลเจ้าแม่กวนอิมดูเหมือนเจ้าแม่กวนอิมมากกว่า มีโฮมสเตย์ด้วย มาตอนเย็นนี่ดีไปอย่างหนึ่งครับไม่ร้อนเหมือนแดดจะร้อนแต่ก็ไม่ร้อน ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีนกเพราะว่า คนให้อาหารอยู่ฝั่งด้าน ทางเข้าหมดเลย บรรยากาศสะพานแดงยามเย็น ทำสีเหมือนญี่ปุ่น ทำไมเราไม่ทำสะพานสีเหลืองสีฟ้าสีใสรุ้ง สีแดง สีส้มก็ได้ น่าจะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับดูไกลๆอ่ะ ถ้ายืนคล้ายๆอ่ะ ใช่ไหมหลีดูแล้วเป็นเจ้าแม่กวนอิมไหม
อือฮึ
คล้ายๆเนาะ แต่ไม่ถึงอะไกลอะ
แต่ไปไม่ถึงนะ มันมีแค่ศาลานี้ มีแค่ไปศาลานั่งพักเฉยๆแล้วก็กลับ
<laughs> ไปถึงสะพานก็ทำถึง
ถึงไหน
ลงศาลเจ้าแม่กวนอิมสะพานทำถึงเลยครับ แต่เราอาจจะเดินถึงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เก็บรูปดีกว่ามันตี โฮมสเตย์ เงียบจังเลยอะแต่บรรยากาศดีอะถ้าใครชอบ เงียบๆพักผ่อนเป็นการส่วนตัวแล้วตอนเย็นนะ สมุทรสาครก็โอเคนะครับอยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียว มาเสาร์กับอาทิตย์ ฝั่งนู้นนกนางนวลเพียบเลย เขาอยู่ที่คน ให้อาหารเยอะๆตรงนี้ไม่มีใครให้อาหารก็เลยไม่มา จะเดินถึงไหมนะ แต่อากาศก็ไม่ร้อนครับ เดินได้เย็นๆลมทะเลพัดเหนียวตัวนิดๆ
นะพี่
นี่มาจบจากสะพานแดงก็ต่อด้วยของกิน ตรงทางเดินเข้าเนี่ยผมได้ทอดมันกุ้ง
ร้านสุภาพรครับ
ร้านสุภาพรแล้วก็ปลาไข่แล้วก็ของกินอีกเพียบเลยครับอยากจะกินอะไรนะเดินมากินได้เลยซื้อกลับบ้านได้เลย ยำปลาหมึกก็อร่อย มาหาซื้อกันได้นะครับก่อนกลับบ้าน เดี๋ยวผมต้องหาซื้ออะไรเพิ่มอีกยังไม่จบโน่นเดี๋ยวฝั่งนู้นก็แล้วกัน
ฮะ
ฝั่งนู้นยังมีอีกเดี๋ยวซื้อยำไปอีกไปฝั่งนู้นไป ครับรสจัดใช้ได้เลยครับ ต่อด้วยยำแหนมอีกครับ นี่ ร้านไหนเนี่ย ร้านยำแหนมข้าวทอด ตรงสะพานแดงนะครับชูรสไม่ใส่นะ ครับ